ค่ะวันนี้เรามาเจอกันนะคะ เรามาเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องอักษรนำนะคะค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ค่ะ สำหรับอักษรนำนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอหอนำและอนำนะคะ คำที่มีหอนำจะคือ อักษรนำก็จะแบ่งเป็นคำที่มีหอนำนะคะ ก็จะคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะต้นตัวแรกก็คือหอหีบ ใช้สระและตัวสะกดตัวเดียวกันกับพยัญชนะต้นตัวที่สอง ดูเลยนะคะ คำที่มีหอนำจะแบ่งเป็นคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์กับคำที่มีหอนำสองพยางค์นะคะ นำมาดูค่ะคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์จะผสมด้วย อักษรต่ำเดียวและมีหอหีบนำข้างหน้าใช่ไหมหอหีบบวกด้วยอักษรต่ำเดียวก็เช่นคำที่มีงองูยอผู้หญิงนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนโดยหลักการอ่านออกเสียงนะคะก็คือพยัญชนะต้นตัวแรกออกเสียงเป็นหอหีบและพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นอักษรนำให้ออกเสียงพยางค์เดียวก็คือไม่ต้องออกเสียงหอหีบ แต่เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ เป็นไปตามเสียงหอหีบต้องมีเสียงหอมาด้วยที่นำเช่นหอหีบนำงองูอ่านว่าหงอ หอหีบนำนอหนูอ่านว่าหนอ หอหีบนำมอม้าอ่านว่าหมอโดยเราจะใช้เสียงของสระอเข้ามานะคะถ้าเป็นสระอาหองออาหงาอย่างนี้หอนออาหนา ก็หอมออาหมาอะไรแบบนี้นะคะโดยเราจะมีเสียงหอหีบเข้ามาปนด้วยนิดหน่อย แต่เวลานางเวลาแต่เวลา เราอ่านเลยเราจะไม่เป็นหาเป็น เป็นหานะเราจะไม่เอาหอหีบเป็นไปออกเสียงหอหีบโดยตรงอ่ะแต่ต้องมีนอนหนูเข้ามาปนด้วยเป็นเสียงหอนออ มอ หมอหอนออาหนาอะไรแบบนี้ ต้องมีเสียง หอหีบตามไปด้วยอ่าเรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอหีบนำ หนึ่งพยางค์นะคะคือคำแรกหอหีบนำงองูคำแรกอ่านว่าหงายคำที่สองอ่านว่าเหงา คำที่สามอ่านว่างอกคำที่สี่อ่านว่าหงุดหงิดต่อมาค่ะหอหีบนำยอหญิงก็มีคำว่าหญิง คำว่าใหญ่คำว่ายาก หอหีบนำนอหนูนะคะคำว่าหนวดคำว่าหนาคำว่าหนุนคำว่าหนาวหรือจะมีมากกว่านี้ก็ได้ตามที่เราคุ้นเคยนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมา ต่อมาค่ะหอหีบนำมอม้า มาเป็นหอมออูหมูคำว่าหมดคำว่าไม้คำว่าหมีเป็นต้นนะคะหอหีบนำยอยักษ์เช่นคำว่าหยิบคำว่าหยุดคำว่าหยิ่งคำว่าหยอยหอหีบนำรอเรือคำว่าหรูคำว่ารีดคำว่าหรือคำว่าขี้เหร่นะคะตัวอย่างอีกค่ะหอหีบนำวอแหวนนะคะก็จะมีคำว่าวิวคำว่าหวานคำว่าไหว้คำว่าหวาย หอหีบนำลอลิงก็จะมีคำว่าหลัง หลานแหลกหลอมแต่อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะนอกเหนือจากนี้ก็มีอีกนักเรียนก็ ค่อยๆศึกษาคุ้นเคยไป ค่ะต่อมาเรามาดูคำที่มีหอหีบนำสองพยางค์เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์โดยมีหอนำก็จริงแต่ตัวข้างหน้า จะไม่ใช่หอหีบละ ดูนะคะจะต้องเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลางบวกด้วยตัวอักษรต่ำเดี่ยวนะคะตัวที่จะเป็นอักษร นำได้ก็จะมีอักษรต่ำเดี่ยวเข้ามาอยู่ข้างหลัง ของพยัญชนะตัวแรกนะคะ และตัวตัวแรกที่เป็นสองพยางค์ก็จะเป็นอักษรสูงและอักษรกลางนะคะหลักการอ่านคือพยางค์แรกจะออกเสียงอักกึ่งเสียง และพยางค์ที่สองจะออกเสียงตามรูปสระที่ผสมอยู่และออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำหน้านะคะ ข้อสังเกตการอ่านออกเสียงหอนำสองพยางค์ข้อแรกเลยที่ถูกต้องนะคะอักษรนำสองพยางค์พยัญชนะต้นจะต้องเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลางเท่านั้น และอักษรนำสองพยางค์จะต้องอ่านแบบหอนำเสมอ ถ้าออกเสียงข้างหน้าเป็นสระข้างหลังก็จะต้องมีหอนำเสมอนะคะ ค่ะ ที่กาผิดนะคะคำที่เราจะมักใช้เข้าใจผิดเช่นคำว่าคณิต คำว่าธนู อ่านว่าคณิตหรืออ่านว่าธนู อ๋ออูหนูอย่างนี้คำเหล่านี้จะไม่ใช่อักษรนำนะคะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำสองพยางค์นะคะโดยอันนี้จะเป็นอักษรสูงนำก่อนนะคะก็จะเช่นคำว่า ขอไข่นอหนูสระอุนอหนูอ่านว่าอะไรคะขนุน เห็นไหมคะขอไข่ข้างหน้าจะต้องอ่านออกเสียงกลิ่นเสียงเวลาเขียนคำอ่านก็ใส่สระอะข้างหลังขอไข่และพยางค์ที่สองจะต้องมีหอนำเสนอเสมอใช่ไหมเราก็ต้องใส่หอหีบนำข้างหน้าใช่ไหมคะความที่เป็นนอหนูข้างหน้าใช่ไหมอ่านว่าขนุนคำที่สองอ่านว่าฝรั่งคำที่สามนะคะอ่านว่าฉลาม ต่อมาค่ะ คำที่สี่นะคะ อ่านว่าสมุน คำที่ห้าอ่านว่าถนน คำที่หกนะคะ อ่านว่าฉลาด ต่อมาค่ะ ที่เป็นอักษรกลางบ้างนะคะ อักษรนำพยางค์อันแรกนะคะ ก็จะเป็นคำว่าอะงุน คำที่สองค่ะจะมูคำที่สามอ่านว่าตลก สังเกตไหมคะ ก็จะมีรูปสระอะเข้ามาเวลาเขียนคำอ่านหอหีบก็จะเข้ามาใช่ไหมคะจำให้ขึ้นใจเลย ถ้าสองพยางค์พยางค์แรกออกเสียงสระอะหนึ่งเสียง พยางค์ที่สองจะมีหอหีบนำเสมอนะคะเด็กๆค่ะ มาค่ะคำต่อไปที่เราคุ้นเคยเลย ในน้ำใสเราก็ในเล่มภาษาภาษีพาทีเรามีเลยคำว่าอะไรคะตะลิงตะลาดกะหนกอย่างนี้ค่ะคำที่มีอนำอนำที่ เชื่อจะอธิบายให้ก็คือคำที่มีออ่างนำข้างหน้า แต่เราจะออกเสียงออ่างไปด้วย แต่เราจะไม่ออกเสียงใส่สระอะเราออกเสียงออ่างนะคะ เราจะต้องมีออ่างนำยออะไรแบบนี้ คำที่มีออ่างนำก็จะมีอยู่สี่ตัว หรือมีมากกว่านี้แต่อันที่ยกมาเข้าใจง่ายๆสำหรับปสองของเราก็จะมีแค่สี่ตัวจำให้ขึ้นใจก็คือ ยาอยู่อย่างอยากคือคำที่มีอนำ ยาอยู่อย่างอยากคำที่มีอนำนะคะ ค่ะสำหรับคุณครูนะคะก็มี แค่นี้เรื่องอักษรนำหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะว่าอักษรนำเป็นลักษณะยังไงมีหอหีบนำหน้าและออ่างนำหน้า ถ้าหอหีบนำหน้าจะออกเสียง จะไม่ออกเสียงหอหีบแต่ก็จะออกเสียงหอหีบก็ต่อเมื่อมีคำ พยางค์ที่สองออกเสียงไปด้วย คำที่มีอนำก็จะออกเสียงออ่าง กับยอยักษ์รวมกันคล้ายๆคำควบกล้ำคือคำมีอยู่สี่คำก็คืออย่าอยู่อย่างอยากนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนกลับมาทบทวนได้ในคลิปวิดีโออันนี้นะคะ ครูจะอัปโหลดให้ในเฟซใน YouTube นะคะ นักเรียนเข้าไปดูใน YouTube เวลาทำงานนะคะ อย่าลืมดูคลิปวิดีโอไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ โดยงานของเราจะมีอยู่สองหน้านะคะ ในเล่ม ภาษาพาทีเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวครูขอ stop share ก่อนอ่ะในเล่ม อ่าไม่เห็นละ ในเล่มภาษาพา ในเล่มภาษาไทยเล่มสีม่วงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนข้อความไว้ให้นักเรียนนะคะ นักเรียนก็สามารถทำเองได้เลย อันไหนที่ไม่เข้าใจก็ดูคลิปวิดีโอแล้วทำ นะคะ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะคะ เราจะได้พบกันในการเรียนแบบออนไซต์ ขอให้ทุกคนหายจากโควิดเร็วๆ หายปลอดภัยจากโควิดนะคะ คนปลอดภัยนะคะ แล้วเรามาพบกันอีกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ